สวัสดีวันหยุดสบายๆ สวัสดีวันพ่อค่ะ วันนี้พาคุณพ่อไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ วันนี้นะคะจะชวนทุกท่านมาทานพิซซ่าเตาถ่านค่ะ Little Red Oven นะคะ ตั้งอยู่บริเวณเส้นสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวพระธาตุดอยคำนะคะ ก็แวะเวียนมาทานพิซซ่ากันได้นะ เพราะว่าอยู่ในโซนบริเวณเดียวกันนั่นแหละค่ะ วันนี้ดีหน่อยค่ะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงวันเลยนะคะ เราก็เลยขับรถกันออกมาค่ะ มาทานพิซซ่าเตาถ่านซะหน่อย เข้ามานะคะ โอ้ย คนเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ลูกค้าเขาจองโต๊ะกันมาเรียบร้อยกันหมดแล้วนะคะ ก็คือโต๊ะบริเวณริมน้ำตรงนี้เต็มหมดเลยล่ะค่ะ ลูกค้าเขาเยอะจริงๆค่ะ เราก็เลยต้องไปนั่งโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เป็นใต้ถุนร้าน ต้องพูดว่าอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเขามีชั้นบนชั้นล่างอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ แล้วก็ให้นั่งกับพื้นอย่างนี้ด้วยเป็นขันโตกเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ชิลๆสบายๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยสั่งพิซซ่ามาคนละถาด หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็การันตีนะคะว่าทำมาจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อบในเตาถ่านจริงๆค่ะ เพราะว่ายังเห็นขอบไม่ไหม้อยู่เลยนะคะ ก็ทานไปแล้วก็ถือว่ารสชาติอร่อยนะคะ อันนี้หน้าที่สายรุ้งสั่งมานี่ อ่า เป็นหน้าอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะ อะไร spicy spicy อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะใส่พริกลงไปด้วยอะค่ะ สายรุ้งก็ลืมชื่อไปซะละ แล้วก็ของคุณลุงน่าจะเป็นพิซซ่า four cheese นะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดสบายๆนะคะ ที่ออกมาทานพิซซ่ากันแบบนี้ค่ะ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างก็มาคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ